สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ด้วยนะครับอ่าก็ขอให้เพื่อนๆชาว YouTube นะครับขอให้มีสุขภาพแข็งแรงนะครับร่ำรวยเงินทองนะครับถึงแม้เศรษฐกิจจะไม่ค่อยดีนะครับก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้นะครับเหมือนกันทุกคนลำบากเหมือนกันนะครับต่อสู้เหมือนกันสำหรับวันนี้นะครับก็มีรถเล็กนะครับเป็น บี สองหนึ่งสี่ศูนย์ นะครับ รถขนาด ยี่สิบเอ็ด แรงนะครับสภาพเดิมๆก็รถใช้งานน้อยนะครับเก้าร้อยชั่วโมงนะครับรถสภาพเดิมๆเลยนะครับ อ่าคันนี้มี ใบดันหน้านะครับมีโครงกันอ้อยนะครับแล้วก็มีเครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับอ่ารถสภาพสวยนะครับ อ่าพวก ตัวเนี่ยคือยังไม่เคยแกะนะครับรถท่อนของท่อนคลัตช์เดิมสีตัวเดิมสีล้อหน้ายังไม่เคยเปลี่ยนนะครับ รถมาสภาพเดิมๆเลยก็จะเปลี่ยนแค่ยางหน้าให้ใหม่คู่หนึ่งนะครับยางหลังอันนี้เป็นยางติดรถมานะครับ กระทะล้อสีเดิมทั้งหมดนะครับด้านท้ายเดิมๆ ไฟเลี้ยวไฟท้ายนะครับอยู่ครบนะครับด้านท้ายสีเดิม พวกสีล้อหลังยังไม่มีรั่วซึมนะครับ รถก็ถือว่าสภาพดีนะครับรถไม่ช้ำ รถเนี่ยปีประมาณปีหกสองนะครับหกสอง หกสามประมาณนี้นะครับมีเล่มทะเบียนพร้อมนะครับ อ่า แล้วก็ใช้งานไม่เยอะนะครับเก้าร้อยชั่วโมงติดใบดันมาด้วยนะครับ อ่าถ้าเกิดลูกค้าแบบอาจจะใช้งานในสวน พื้นที่เล็กๆแคบๆนะครับ เผื่อจะเอาใบดันเนี่ยเอาไว้เกี่ยอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับก็ตัวนี้มีติดใบดันมาพร้อมนะครับ เครื่องยนต์นะครับเครื่องดีนะครับเครื่องติดง่ายนะครับ เครื่องไม่หลวมระบบไฮดรอลิกหน้าหลังปกตินะครับ น้ำหนักพวงมาลัยปกติตัวนี้เป็นเป็น พวงมาลัยธรรมดานะครับแต่ก็ไม่ได้หนักนะครับ หน้ายางล้อหน้ามันเล็ก ระบบเกียร์หน้าเก้าหลังสามทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ พื้นฐานรถคือรถอ่ะไม่ได้มีซ่อมหนักนะครับแล้วก็ยังไม่ได้เปลี่ยนซีลยังไม่ได้อะไรด้วยนะครับก็คือมาแบบเนี้ย สภาพนี้เลยนะครับ คือทางร้านพยายามคัดกรองรถเข้ามาให้นะครับถ้าเกิดรถมันช้ำรถมันแบบใช้งานหนักอ่ะเออ คือผมก็ไม่อยากจะเอาเข้ามานะครับเพราะว่าเดี๋ยว ถึงแม้ว่าจะเอามาซ่อมเอามาทำเดี๋ยวมันก็เอาไปใช้จริงๆก็จะเป็นนั่นเป็นนี่อีกนะครับ ถ้าแบบรถเออมันยังปีใหม่ๆชั่วโมงไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ย สภาพไม่ช้ำเอาไปใช้งานจริงๆเนี่ยเออมันก็ยังใช้งานได้นะครับ อ่ะคันนี้มีอุปกรณ์นะครับสามชิ้นนะครับที่แจ้งไปมีใบดันหน้านะครับโครงกันอ้อยนะครับแล้วก็เครื่องตัดหญ้าใหม่นะครับราคา สองแสนเก้าพัน บาทนะครับเดี๋ยวทางร้านจะมีเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ด้วยนะฮะแล้วก็เปลี่ยนกรองให้ใหม่ทั้งหมดนะครับ บริการจัดส่งนะครับทั่วประเทศมีนะครับถ้าไม่ไกลส่งฟรีนะครับถ้าเกิดไกลก็โทรมาคุยนะครับตรงไหนช่วยเหลือได้ช่วยช่วยกันนะครับถ้าสนใจนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สี่ เก้า สี่ ห้า สาม ห้า หนึ่งนะฮะหรือ ศูนย์ หก สาม สี่ ห้า สาม เก้า สอง สอง สี่ ขอบคุณมากครับ